สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้นะฮะที่บ้านสวนครับผม อยู่ตรงเล้าไก่ความสุขของแม่ครับนี่ อาหารมื้อเย็นนะครับก็คือจะเป็น ต้นกล้วยสับนะครับต้นกล้วยสับ เล้าไก่ที่ได้ทำนะครับ ไก่โตแล้วนะเริ่มโตแล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยออกมาด้านนอกนะครับให้รีแลกซ์ให้วิ่งเล่นให้กินอะไรด้านนอกได้นะฮะ แม่ครับผม นั่งสบายครับ <laughs> อันนี้น้องเล็กนะครับชุดเล็กๆครับนี่ โอ้เป็นร้อยตัว
ហើយមកព្រោះគេចិញ្ចឹមលក់នេះគ្នាចឹង គេយក ជើ
จุดเริ่มต้นประมาณไม่ถึง20ตัวครับทุกวันนี้แล้วขายไป 2-3 รอบแล้วแล้วก็รายย่อยในชุมชนอีก นี่ครับ ด้านหลังเป็น ชาวบ้านนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวนาปลังครับผม นู่นข้างๆนอกรั้วครับ ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับอันนั้นตัวเล็กครับฝั่งนู้นครับ
ไรเฮอจังตู้
นี่ครับ ขุนครับขุน กรงอันนี้กรงของ หนูแม่เยอะติดไทยของน้อง
น่ะ
หนูแม่เตะไม่ใช่บอก
เออวิ่งเนี่ยไป
อ๋อ
เก่ง
ข้างในอีกมีตัวเล็กอีกนู่นฮะ แล้วก็ตรงนี้กรงขังตัวที่ใหญ่หน่อยไซส์ที่จะคัดออก ได้นะครับ ตามที่บอกจุดเริ่มต้นไม่ถึง20ตัวนะครับตอนนี้ผ่านมา ปีหนึ่งหมอมือชนะบ่แม่ ตั้งปีเธอตรุงตั้งปีโยมัว
อืม หมกอยู่
นี่ครับณตอนนี้ นะฮะ โอ้ คนเลี้ยงไก่ก็จะมีความสุขกับการเลี้ยงไก่นะครับ รอบนอกมีแต่ทุ่งนาครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน บ้านใช้โซลาร์เซลล์ 100% ครับ น้องปีนไปทำไมเนี่ย น้องตรงนี้ ส่วนปุ๋ยนะครับก็ได้จาก เนี่ยแหละครับเอาไปใส่ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวต้นมะม่วงครับ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยตอนนี้นาปรังเกี่ยวไปแล้วนะฮะ เราได้ ข้าวเปลือกนะที่บ้านแม่ก็จะมีโรงสีในครัวเรือน นะครับเพิ่งซื้อมายังไม่ถึง2ปีนะครับ ปรากฏว่า เราได้มากกว่านั้นนะฮะเพราะว่าข้าวเนี่ยเราทำเองด้วยทั้งนาปีนาปรังนะครับ ข้าวแล้วก็ไปสีเองก็จะได้แรมได้แกลบรำ ได้รำได้แกลบมานะ นอกจากได้ข้าวก็คัดเป็นที่1ที่2นะครับแล้วก็ข้าวที่3ที่3ก็อาจจะมาผสมกับตัวรำนะครับให้ไก่ นอกจากให้ตัวไก่ได้แล้วรำก็ให้ปลาได้นะครับ ความสุขอีกแบบครับเลี้ยงไก่ และอย่างไก่เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยได้นะฮะปล่อยก็คือเรา ปล่อยแล้วก็เทอาหารเขาไว้นะครับเทหัวอาหารเทอาหารเนี่ยให้เขาไว้เปิดน้ำไว้นะฮะเราก็ไปธุระได้นะครับถ้ากรงปิดแบบนี้นะครับ หมาก็เข้าไม่ได้นะครับ กี่เริ่มชินตั้งแม่นี่
อืม นี่เราจูเนี่ย
เขาเริ่มชินเขาเริ่มประสานกันแล้วฝั่งนู้น โอ้ มันเกือบ250ตัวแม่นี่
เรียบมือตรง
ดูดิ เวลาจะจับเราตอนเข้ากรงฝั่งนู้นนะครับก็ไปจับเอา แม่พันธุ์ครับฝั่งนู้น ตอนนี้แม่พันธุ์มีไม่กี่ตัวแต่ไข่มันขยายพันธุ์เร็วมากนะครับ ตัวเล้าไก่ครับผมเป็นตาข่ายลวดนะครับกรอบบล็อกนะใครที่ติดตามตั้งแรกเนาะกรอบบล็อก ตอนแรกจะไม่เป็นตาข่ายลวดแบบนี้ตอนแรกจะเป็น นะผ้าไนล่อนสีฟ้าแบบนั้นนะฮะ จากนั้นเอาออกครับทำให้ดีกว่าเดิมนะครับเทคานแล้วก็ก่อบล็อกแล้วก็ตีตัวนี้ ตาข่ายลวดนะครับเสาที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็เดี๋ยวจะหาอวนมาใส่นะครับไม่ให้เขาบินออกได้เลยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ผลพลอยได้เป็น ใต้ต้นมะพร้าวอีกนะฮะผลก็ดกตามนะครับเพราะว่าเขาได้ปุ๋ยดี เด็กๆนี่ครับคอกตอนแรกก็จะเป็นไก่ไข่ด้วยนะครับไก่ไข่หมดอายุ2ปีกว่านะครับก็เอาออกเอาไก่บ้านมาลงปรากฏว่าได้ผล ตอบรับที่ดีมากเขาขยายพันธุ์เร็วตามที่บอกนะครับ อันนี้ประตูนะครับหน้าทางเข้าจะมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ติดเพิ่งติดให้ใหม่ครับสว่างถึงเช้าเลยตัวนี้ ราคา 3,000 กว่าบาทเลยนะฮะ สำรองไฟได้ 2 วันนะฮะ เช่น ฝนตกอย่างนี้ก็ยังสว่างได้นะครับพายุเข้าก็ยังสว่างได้อยู่ ไอ้ไหม
ลวดตอนนอก
<laughs>
ทางตุกบำค้างโจ้
คาดว่าอีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะออกได้อีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับหลังบ้านที่เล้าไก่นะครับขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ